เอ้ยโย
เรเนโร เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
อ่ะ
โอ้ โย
อ่ะ อ่ะ
เออเออ
อ่ะ เออ
เออ ขอแค่แซนด์วิชหนึ่งชิ้นก็พอ ถ้าไม่อยากตายแบบท้องว่างอย่างเงี้ย
เกือบถึงแล้ว อ๋อ ฮะ ฮ่าได้ตัวละ
ท่านช่วยข้าไว้งั้นเหรอแล้วใครช่วยท่านล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเราจัดการได้ อะไรกัน อ๋อไม่นะ
เออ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 
อะอะไรกันเนี่ย
เออเออ
อ๋อ อ๋อ
เอ้ย
ยุย
เย่
เอายุย
อู้นั่นอาหารของข้า
อย่าข้าเชื่อว่ามันมีสำรองอยู่หาหน่อยอย่าได้ละ
พวกเขาทำไม่สำเร็จหรอกแลกกับแครอทหัวนี้ ได้เลย เอาขึ้นมา
ข้าเกือบจะได้เห็นแซนด์วิชชีสอีกครั้งแล้วงำ
หาเวลาสนุกจนได้นะ Paddle Pop แต่ทางไหนล่ะคราวนี้
ทางนั้นไง
โย
มีบางอย่างที่ท่านจะเป็นต้องเห็นนะเจ้าชาย Paddle Pop สัมผัสที่คริสตัลมันเป็นกล้องส่งสัญญาณขนาดจิ๋ว
เหรอ
ข่าวช่วงสิบโมงเราเจ้าแห่งธาตุได้จู่โจมและทำลายเมืองริมทะเลสาบเรามีศาสตราจารย์วิกเกอร์เวสอยู่ในห้องส่งกับเราศาสตราจารย์ครับการจู่โจมวันนี้มีอะไรเป็นแรงจูงใจครับ
โอ้โห นี่เป็นอาการที่พบโดยทั่วไปของโรคที่เกิดจากความขัดแย้งและต่อต้านทางอารมณ์ พวกอสุรกายที่น่าสงสารเหล่านี้ได้รับความทารุณในวัยเด็กซึ่งกดดันอารมณ์ของพวกเขาและตอนนี้จึง จึงแสดงออกเหมือนต้องการเพื่อนเป็นพฤติกรรมที่แปลก
ไร้สาระสิ้นดี เจ้าชาย Paddle Pop เห็นแล้วใช่ไหมว่าเวลาสำคัญแค่ไหน ต้องรีบแล้วล่ะ
โอ้
นั่นอะไรอ่ะ
ช้าก่อน มันคือพายุทะเลทราย
อยู่ใกล้ๆกันไว้ คราวนี้ข้าไม่ได้พูดเล่นนะ
เอ
เออ้
ย เออ
อดทนไว้เรเนโร่โอ้โหเออ เอาละ โอ้ ได้ละ เออเออ เออ เออ
จับมือฉันไว้
เออมาเออเอา เออเออเออ
มาข้าช่วย อืม เฮ้ย
เออฮะเฮ้ยเออ
เราอยู่อย่างนี้ไปไม่ได้นานแน่ๆ
เออเออ
มันเป็นแค่ลมนะแพทเทอร์ป๊อปใช้ไอศครีมสิเธอควบคุมมันได้นะ
นะเออ เออ
เออเออ
เออ
เออ
แพทเทอร์ป๊อป
ขอโทษนะทุกคน มันแค่มีอะไรรบกวน ใจไปหน่อย
ใจเย็นๆนะจำสิ่งที่ศาสตราจารย์พูดไว้สิ
จำไว้นะเจ้าชายเพดเดิลป๊อปอย่าลืมล้างติ่งหูด้วย
ไม่ไม่ใช่เรื่องนั้น
เอา
เรื่องอื่นที่เกี่ยวกับกษัตริย์อเล็กซ์
กษัตริย์อเล็กซ์ได้รวบรวมพลังสร้างอัญมณีแห่งธาตุขึ้นการวิจิตรที่มั่นคงเท่านั้นที่จะควบคุมเจ้าแห่งธาตุได้
จริงด้วย อืมอืม โยโยโยโอ้ ได้โอ้ย อืม
<laughs> เยี่ยมมากเลยแพดเดิลป๊อปเรามาถึงแล้ว
ใช่ใช่ หวังว่าเราคงไม่ต้องบินกันอีกนะ คงไม่สำเร็จแน่ถ้าไม่ได้ท่านแจ็ค ขอบใจมากเยี่ยมไปเลย โอ้ ดูเหมือนเราต้องขึ้นไปข้างบนอีกฮะงานของเราไม่เคยมีหยุด โอ้ โอ้โอ้ อะไรกันเนี่ย เออเรเนโร่ไปตรงกลางวิ่ง
เออเออเออ
เร็ว โอ้ โอ้เฮ้ย เมื่อแผ่นหินนั้นลดลงมาเขาอยากให้พวกเรากระโดด
กระโดดเหรอไปที่ไหนล่ะ
บนนั้น สามสองหนึ่งกระโดด กระโดดไปเรื่อยๆอย่าหยุด เดี๋ยว เดี๋ยว โน้มตัวไหมพวกเรา โน้มไว้ เฮ้ยให้มันได้อย่างงี้สิเราต้องปีนกลับขึ้นไปใหม่อีก
จะมีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกไหม วันนี้
เออ ฉันคิดว่ามันยิ่งกว่าแย่กว่าเดิมอีกนะ